ส่วนใหญ่เลยเป็นปลากระสร้อย จะเป็นปลาแดงบ้านกล้วยโคไทยก็จะเรียกปลาสามมุม หรือปลากระมังอะไรเงี้ยครับอีสร้อยเกตถีครับอีแค่สร้อยเกตถีตัวโตหน่อยนี่ปลาหมูปลาหมูมันก็จะหายากหน่อยครับปลาแพงสุดคือปลาแดงครับเนี่ยปลาตัวนี้แบบนี้ครับถ้าเกิดตัวขนาดนี้ก็น่าจะประมาณร้อยห้าสิบแต่ถ้าเกิดเป็นตัวโตนะเอ่อสองร้อยถึงสามร้อยครับตัวถ้าเกิดตัวครึ่งโลอะไรขึ้นไปครับปลาหมูน่าจะเอ่อร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบอะไรเงี้ยครับปลาสร้อยโลละยี่สิบบาทปลาขยงบะเราฮะแย่ง ปลาขยง นี่ปลาโบราณนะปลาแย่งมอนฮะ
ปลาขะแยงมอญ
ใช่ครับขยงมอนฮะมันจะออกลายๆโบราณโบราณหน่อยฮะ กินจะออกมันๆนะครับอันนี้ขยงมอนครับเป็นปลาโบราณมันก็ไม่ค่อยได้เจอบ่อยครับอันนี้ผมก็จะปล่อยครับตัวน้อยครับตัวน้อยแต่กินอร่อยมากครับแกงกินอร่อย ปลาอยู่บ้านกล้วยฮะบ้านกล้วยหมูหนึ่งเนี่ยฮะพอน้ำมันขึ้นมาปุ๊บแล้วก็พวกแม่แม่เขาญาติพี่น้องอะไรก็มาหาปลาตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราเป็นคนชอบหาปลาด้วยอ่ะ พอชอบหาปลาปุ๊บก็เออก็เลยเลยเลยลองมามาทำตรงนี้ดูผมมาตั้งตรงนี้ได้ประมาณหกวันเจ็ดวันตอนที่น้ำมาเนี่ยครับ
แล้วจะอยู่จนถึงช่วงไหนอ่ะ
จนเลยมดน้ำไง บ้านก็จะกลับไป กลับไปเป็นเป็นเป็นช่วงๆบางทีเรานึกอยากจะกลับไปก็กลับไปซักผ้าอาบน้ำอะไรเงี้ยครับแล้วก็มานอนเพราะว่าเพราะว่าหาปลาเนี่ยบางทีเราไม่รู้ว่าปลามันขึ้นตอนไหนอ่ะบางทีมันก็ขึ้นกลางคืน
อืม อืม อืม
ขึ้นกลางคืนขึ้นเที่ยงคืนขึ้นตีสองตีสาม บางทีก็ขึ้นขึ้นเช้าแจ้งตีห้าอะไรเงี้ยถ้าเกิดเราไปนอนบ้านเราก็ไม่รู้ว่าปลาบางทีเราลุกขึ้นมายกเล่นๆอะไรเงี้ยบางทีก็ติดปลาครับ ส่วนมากก็เป็นปลาสร้อยฮะ ปลากระสร้อยเขาเรียกปลากระสร้อย ปลาขาวไปทำลาบทำปลาเฮ็ดเลยพวกนี้ครับ